สวัสดีครับผม พอดีมีกระดาษเหลือ 14 แผ่นนะครับแต่พอดีเดี๋ยวผมจะทำโคมลอยไฟครับ หรือว่าไฟนะครับ ครับผมหลังจากติดกระดาษเรียบร้อยนะครับ จะได้ 12 แผ่นพอดีนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นี่จะทำหัวจรวดนะครับ เป็นหัวเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ มันมี 4 แผ่นพอดี เพื่อนๆพับเกิ่งเนอะ ป๊าบ นี่นะครับ เรียบร้อยเลยครับผม ครับจะได้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนเรามาตีนี่เลย มันจะพอดีกับกระดาษพอดี ส่วนตัวนี้นะครับ เพื่อนเราเอาแกวตีนี้ แกวตีนะครับแล้วก็มาใส่ สองด้านกันเหมือนกันนะครับทำไปจนสุดเลยครับ เอาเรียบร้อยครับ ตีที่ได้4แจงแบบนี้นะครับ4อันเลยครับ ระหว่างรอการแห้งเดี๋ยวเอาไปเหลา แปกกันครับ โอเค เรียบร้อยครับผม แปกครับ ความยาวของแปกก็เอา เต้ากระดาษเลยนะครับเอาเลยมาสักประมาณสัก4 นิ้วเองก็ได้ครับ เอาไว้มัดประกบกันนะครับ เดี๋ยวไปตีแปกกันเลยครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องวงด้วยนะครับ นี่นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆวงนี่นะมัดแตกเลย แล้วก็เอาไปตีนะครับ มันลำบาก เดี๋ยวไปดูวิธีผมครับ ง่ายง่าย ครับผมเอาทากาวมาก่อนครับ ทาจนสูดไม้แล้วครับ เพื่อนๆหลังจากทากาวเสร็จนะครับ ตรงแปะนี่เผื่อไว้หน่อยครับไม่ต้องแทาครับ ครับ วางเผื่อสัก2 นิ้วนะครับ เผื่อกระดาษไว้สัก2 นิ้ว เอาไว้ประกบเข้ามานะครับ มัดเลยครับผม จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาแกมาติดเลยครับ ครับเดี๋ยวมาไล่ติดตัวเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวมาติดส่วนหัวกันครับ นี่ครับเพื่อนๆไล่ไปทีละแกงเลยนะครับ ตีแล้วเพื่อนๆขี้ออกนะครับนี่นะครับ อันกามาติดกระดาษแตงไม้นะครับ นี่เริ่มเพื่อนกันมาไล่หัวต่อไปแล้วครับ เอาเรียบร้อยครับเพื่อนๆโคมลอยไฟสูตร 14 แผ่นครับ หัวจรวด ตัวมันนี่ใช้12 แผ่นนะครับส่วนหัวนี่ใช้2 แผ่น มันมีเส้นกระดาษทุกฝั่งเลยนะครับผม เดี๋ยววันที่ 19 ไปเจอกันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ